สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driven Reviews World วันนี้เราจะพาไปสัมผัสความหรูหราที่สุดของ Toyota กับรุ่นที่ถือว่าเป็นเรือธงของบริษัทเลยก็ว่าได้นั่นคือ Toyota Century 2026 รุ่นนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหรูความสง่างาม และความสมบูรณ์แบบในแบบญี่ปุ่น แท้ๆที่มีประวัติยาวนานกว่า 50 ปี Toyota Century 2026 เป็นเจเนอเรชันล่าสุดที่ออกแบบมาให้ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่และความคลาสสิกที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างลงตัวภายนอกยังคงรูปทรงที่ดูสง่าเหมือนรถ luxury ระดับสูงของเจ้านายหรือผู้นำประเทศแต่มีเส้นสายที่คมชัดขึ้น และให้ความรู้สึกทันสมัยยิ่งกว่าเดิม ตัวถังของ Century ใหม่นี้ใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเพิ่มประสิทธิภาพ การทรงตัวและลดเสียงรบกวน จากภายนอกกระจังหน้าแบบโครเมียมเงางาม พร้อมโลโก้นกฟีนิกซ์อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบดีไซน์ใหม่ ที่เรียบหรูแต่ดูมีพลังเส้นสายด้านข้างดูยาวและนุ่มนวลส่วนท้ายรถเน้นความสมดุลและสง่าเหมาะกับภาพลักษณ์ของรถสำหรับผู้บริหารระดับสูง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์เฉพาะของ Century ช่วยเสริมบุคลิก ให้ดูภูมิฐานมากขึ้น ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ ให้ขับได้เรียบเนียนแม้บนถนนขรุขระเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อความสบายของผู้โดยสารมากกว่าความแรงแบบสปอร์ตแต่ก็ไม่ได้ขาดพลังแต่อย่างใด ด้านสมรรถนะ Century 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดแบบ V8 5.0 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนที่ให้กำลังรวมกว่า 430 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติที่ทำงานได้อย่างนุ่มนวลการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในประมาณ 5.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถหรูขนาดใหญ่ เช่นนี้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ E4 ช่วยให้มั่นใจในการขับทั้งบนทางเรียบและถนนลื่นระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับอัตโนมัติสามารถปรับระดับได้ตามสภาพถนนให้ความรู้สึกนุ่มแต่มั่นคงสุดๆ เสียงเครื่องยนต์ของ Century ถูกปรับจูนมาให้เงียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แม้จะเร่งความเร็วสูง ก็แทบไม่ได้ยินเสียงรบกวนห้องโดยสารนิ่งราวกับนั่งอยู่ในห้องรับรองของโรงแรมหรูระบบเบรก และพวงมาลัยตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและให้ความมั่นใจในทุกจังหวะของการขับขี่ เมื่อพูดถึงภายในของ Toyota Century 2026 บอกได้เลยว่านี่คือจุดที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุระดับสูงสุดทั้งไม้แท้หนังแท้ และผ้าคุณภาพสูงที่ผ่านการตัดเย็บอย่างประณีตโดยช่างฝีมือญี่ปุ่น พื้นที่ภายในกว้างขวางมาก โดยเฉพาะเบาะหลังที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในเครื่องบินชั้น First Class เบาะหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับพร้อมฟังก์ชัน นวดหลังอุ่น และระบายอากาศได้ในตัวมีจอแสดงผลส่วนตัวขนาดใหญ่ระบบเสียงรอบทิศทางจากมาร์คเลวินสันที่ให้คุณภาพเสียงระดับคอนเสิร์ต และยังมีตู้เย็นขนาดเล็กซ่อนอยู่ระหว่างเบาะหลังสำหรับเครื่องดื่มอีกด้วย วัสดุทุกชิ้นภายใน Century ถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถัน เช่น พรมหนานุ่มที่ออกแบบเฉพาะเพื่อดูดซับเสียง และแรงสั่นสะเทือนแผงไม้จริงที่ผ่านการขัดเงาอย่างละเอียด และกลิ่นภายในห้องโดยสารที่มีกลิ่นเฉพาะตัวของ Century เท่านั้น ระบบควบคุมกลางเป็นแบบจอสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมปุ่มหมุน ที่ใช้งานง่ายรองรับระบบนำทาง3มิติ และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบส่วนพวงมาลัยและคอนโซลหน้าดูเรียบแต่หรูในแบบญี่ปุ่น ที่เน้นความสงบ และสมดุลมากกว่าความหรูหรา เบาะทุกตำแหน่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้การรองรับที่สมบูรณ์แบบแม้จะนั่งเดินทางไกลหลายชั่วโมง ก็ยังรู้สึกสบายไม่เมื่อยเลยแม้แต่น้อย และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือความเงียบ Toyota ใช้วัสดุป้องกันเสียงรบกวนหลายชั้นรอบคันจนเมื่อปิดประตูคุณแทบจะไม่ได้ยินเสียงจากภายนอกเลย สำหรับระบบความปลอดภัย Century 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุด เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทำงานได้ละเอียดและแม่นยำมาก ราคาของ Toyota Century 2026 นั้น ขึ้นอยู่กับตลาดแต่โดยประมาณจะอยู่ที่ราวๆ 25 ล้านเยน หรือประมาณ 6.3 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับคุณภาพความหรูและเทคโนโลยีระดับสูงที่ Toyota ใส่มาให้ในรถคันนี้ Century ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะและความเคารพในวัฒนธรรมญี่ปุ่น สรุปแล้ว Toyota Century 2026 คือสุดยอดของความหรูความนิ่ง และความสมบูรณ์แบบในแบบญี่ปุ่น รถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อโชว์ความแรง หรือความสปอร์ตแต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกถึงความสงบความสบาย และความเหนือระดับในทุกวินาทีที่อยู่บนรถ ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่รวมทั้งศิลปะความประณีต และเทคโนโลยีขั้นสูง Century 2026 คือคำตอบสุดท้ายของคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driven Reviews World ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ จากทั่วโลกแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ